ครับสบายดีปงป่ายโมดสุขุสุคนมื้อนี้มาอยู่กับสองเอ็มเช่นเก่าเช่นเคยเด้อ มื้อนี้บ่าวเอ็มตื่นเช้ามาก็จะพาทุกคนไปดูซื้อกับข้าวที่หน้าเซเว่นตลาด ลาด ลาดพร้าวซอยแปดเจ็ด เดี๋ยวไปไปดูกันเลยครับว่าจะซื้อกับข้าวมีอะไรบ้าง ไปกันเลยครับ ลงไปดูพร้อมกันเลยเด้อครับ ตอนนี้ผมก็ลงมาถึงที่ข้างล่างเทียบหอยเขาก็จะมี เครื่องมาขายเยอะแยะทุกชนิดไม่ไม่ว่าจะเสื้อผ้าอะไรก็เยอะแยะไปหมด เดี๋ยวจะพาทุกคนไปซื้อกับข้าวด้วยกันนะครับทุกคน ไป หาดูซื้อแกงกันทุกคน เพราะว่าชอบแกง ตลาดลาดพร้าวซอยแปดเจ็ด แยกสิบห้าเนาะทุกคนก็ประมาณนี้
เอาหมูสับให้ตาม ไปดีจ้า นี่น้อยวันนี้น่าทานทั้งนั้นเลยลูก
มีอะไรขายครับแม่
ฮะ
มีอะไรขายบ้างวันนี้
อะไรนะ
มีอะไรขายบ้างวันนี้
มีอะไรนะลูกลูกพูด
ว้าวันนี้มีมีอะไรมาขายด้วย
มีอะไรขายไหม
ใช่ครับ
มีลาบหมูมีผัดพริกแกงถั่วมีต้มจืดมะพร้าวใส่ กุ้งแห้งใส่หอมเพียบภาพ ลาบหมูที่นี่สุดยอดนะขอบอก โอเคต้องมีช็อกโกแลตด้วย
ตัดสินใจเอาลาบหมูนะท่านผู้ชม
ลาบหมูเยเล็กสุดยอดจริงไปลองเถอะ รับรอง
ลาบหมูแล้วก็ต้ม ต้มปลานิลนะท่านผู้ชม หลังจากได้ของกินแล้วก็กลับห้องกันเลยทุกคนก็เดินกลับมาถึงที่ห้องมาที่หอยนะทุกคนเดี๋ยวผมจะเอาจานมา มากินกับข้าวพร้อมกันเลยเด้อทุกคน นี่ทุกคนหน้าตาที่ผมลงไปซื้อเมื่อกี้มันจะมีลาบหมู
ยังไม่กลับ
แล้วก็ แล้วก็มีต้มส้มปลานิลครับทุกคน ดูข้าวมากินข้าวด้วยกันเด้อครับ
ยังไม่กลับเลย
ไปกินกันเลย
เราจะไม่คุยด้วยแล้วเนาะ
นี่ทุกคน
แค่นี้แหละ อยากไม่ตก
อร่อยมาก
แค่นี้
นี่ต้มยำปลาทุกคน
ไม่อ้วนยอมไม่ยอมจากหนู
อร่อยมาก แกงแกงส้มต้มต้มยำปลานิลอร่อยมากทุกคน อืม ทุกคน สบายดีทุกคนสำหรับคลิปที่ซื้อกับข้าวก็ไม่มีอะไรก็จบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับไปเจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบาย